สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะ เราจะกลับมาอยู่กับซีรีส์ Unbox เหมือนเดิมกับ Gunbluster XTO นะครับ ตัวนี้เป็นกล่องขาวแต่ก่อนหน้านี้ก็ ตัวใหม่นะฮะ เป็น XTO Premium นะครับ อยู่ในโครงของ FMA ส่วนนี้มาในโครงของ Super FM นะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นล็อต Made in Japan ซึ่งแน่นอนว่าเป็นฝาการ์ตูนแน่นอนนะฮะ เราก็จะมา unbox กันเลยนะฮะ เนี่ยฝาการ์ตูน เห็นปะ โครงมีอะไรบ้าง อันดับแรกคือเป็นโครง Super FM นะฮะ ตัวตึง Open Box นะครับ ก็ คนนิยมกันนะฮะ ล้อเป็นล้อเล็กแบบออฟ หลังกว้าง หน้าแคบ นะฮะ ชุดของอลูนะฮะจาระบีอลูนะฮะบ่งบอกเป็นชุดเก่านะฮะ ถ้าปัจจุบันจะเป็น จาระบีแบบสีฟ้านะฮะ ล้อเล็กสีแดง นะครับ ซองห่อยังเป็นแบบว่าพลาสติกที่ไม่ได้แม็กเย็บนะฮะ แบบซีลมาเรียบร้อยนะฮะ แต่ตัว body เป็นเนื้อเดียวกับแบบเดียวกับของตัวพรีเมียมนะฮะ ประมาณนี้นะ นี่ก็คือส่วน part ของ Super FM และก็ตามด้วยตัว ที่เราเรียกว่าก้ามปูนะฮะ ของ Super FM ประมาณนี้ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ ลวดลายจะน้อยกว่า ของตัวหลักตัวพรีเมียมนะพรีเมียมรายละเอียดเยอะกว่า นี่ก็ตัวคู่มือการประกอบนะฮะ ยังมีความเป็นแบบว่าเก่ามากนะฮะ สีขาวหายไปแล้ว เหลืองไปแล้วนะฮะ รหัสของ Gunbluster XTO จะเป็น 19419 นะครับ คู่มือก็ไม่มีอะไรมาก ประมาณนี้นะฮะ เก่าเก็บพอสมควรนะฮะสำหรับสายสะสมไม่ควรพลาดนะฮะ ด้วยความที่เป็นล็อตญี่ปุ่นนะฮะ งานฝ่ายการ์ตูนมันก็จะมีสกรีน ที่ท้ายกล่องด้วยนะครับ โอเค เรารีวิวแค่นี้ จะไม่มีการประกอบใดๆทั้งสิ้นเนื่องจากว่าผมยืมเขามานะฮะ ยืมมารีวิว ดังนั้นการประกอบนั้น พอดีเขาสั่งว่าห้ามประกอบนะฮะ ประมาณนี้ ชอบถูกใจกดติดตามนะครับ สนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณาหรือว่า สมัครสมาชิกหรือว่า donate Super Thanks ที่ใต้คลิปก็ได้นะฮะ ขอบคุณสปอนเซอร์เราอย่างไวรัส mini4wd นะครับจำหน่ายอะไหล่และอุปกรณ์ของทามิย่านะฮะ เลือกช็อปเลือกดูได้มีลิงก์ทั้งเพจ Shopee แล้วก็ เพจ Facebook นะฮะ ใครเข้าไปทางเพจ Facebook ทักแชทไปบอกมาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดอีก 15% เนอะ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ